เอาสถานการณ์โควิดก่อนก็แล้วกัน สถานการณ์โควิดยี่สิบสี่มกราคมหกสี่ ทั่วโลกเก้าสิบเก้าล้านสี่แสนกว่านะ เพราะฉะนั้นอีกห้าแสนกว่าจะถึงสิบล้านนะคาดว่าวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ร้อยล้านร้อยล้าน วันนี้เนี่ยอาจจะถึงร้อยล้านอาจารย์ว่านะอาจจะถึงนะนี่ อ่า เช็คแล้วยังไม่ถึงนะเกือบถึงนะ เกือบถึง <coughs> ตอนเย็นเช็คใหม่อาจจะถึงวันนี้ยังไม่ถึงขณะนี้ยังไม่ถึงใกล้แล้วว่างั้นนะแต่ตอนเย็นไม่แน่นะ <laughs> ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้ลุ้นให้ถึงหรอกนะแต่คาดการณ์วันนี้นี่ถ้า หกแสนหรือห้าแสนเกือบจะหกแสนนี่จะถึงเลยนะ เนี่ย โอ้เก้าสิบเก้าล้านสี่แสนกว่าแล้ว วันเดียวห้าแสนเจ็ด นะสหรัฐนี่ยี่สิบห้าล้านห้าแสนกว่า นะ วันเดียวแสนเจ็ด อินเดียสิบล้านหกแสนกว่าวันเดียว หมื่นสี่ บราซิลแปดล้านแปดแสนกว่าวันเดียวหกหมื่นกว่า ผู้เสียชีวิตยอดรวม นะสองล้านหนึ่งแสนกว่านะวันเดียวหมื่นสาม นะ สหรัฐ นะสี่แสนกว่าบราซิลสองแสนกว่าอินเดียแสนกว่า นะ อันดับ ของประเทศไทยเราอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบหกของโลก นะลดลงสองอันดับ นะ ผู้ติดเชื้อสะสมนะ ผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ย นะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยราย นะจากต่างเดินทางจากต่างประเทศเจ็ดราย ติดเชื้อในประเทศเพิ่ม หนึ่งร้อยสิบแปดรายคัดกรองเชิงรุกเจ็ดสิบสามราย นะรักษาหายเพิ่มอีก หนึ่งร้อยสิบเก้าราย นะและมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม นะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งราย รวมแล้วมีผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบสามราย <coughs> เพื่อนบ้านเรามาเลเซีย แสนแปดพม่านะแสนสาม นะ อ่ะไปดูที่ นะไปดูที่เนื้อหาข่าว วันนี้นะ ข่าวสดออนไลน์นะน้ำทะเลร้อนจัด เทียบเท่าปรมาณูสิบลูกต่อวินาทีชี้ก่อพายุหนักทำลายระบบนิเวศว่างั้นนะ มันก่อสิก่อพายุหนักสิเพราะว่าความร้อนความเย็นมันจะเคลื่อนเข้าหากัน อย่างถ้าน้ำทะเลร้อนมากๆๆนี่มีพลังความเย็นจากที่อื่นจะเคลื่อนเข้าไปแทน และพลังความร้อนนี่ก็จะเคลื่อนออกไปที่อื่นกลายเป็นพายุหมุน โอ้โหกลายเป็นหมุนติ้วๆเลย <coughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาว่ามันจะ มันจะมีปัญหาหนักเลยนะว่างั้นนะ โลกร้อนหนักสภาพภูมิอากาศเปลี่ยน อุณหภูมิทะเลสูงเป็นประวัติการณ์ ในปี สองพันยี่สิบ น้ำทะเลร้อน เทียบเท่าปรมาณูสิบลูกต่อวินาทีโอ้ ตัวการพายุรุนแรงทำลายระบบนิเวศ มหาสมุทรของโลกดูดซึมความร้อนจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในปี สองพันยี่สิบ และมีค่าความร้อนสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ผลการศึกษาชี้ว่าสภาพภูมิอากาศที่แปรปรวนนี้ทำให้ระดับน้ำ ทะเลดูดซับความร้อน ถึง สองพัน ล้านล้าน สองพัน ล้านล้านล้านจูลต้องอ่านสามทีเฮ้ยไม่ใช่ สองพัน โอ้ขออภัย ยี่สิบพัน ล้านล้านล้านจูล หรือนี่แหละนี่แหละเอาอ่านเอาเองนะ นะ ฮะศูนย์ยี่สิบสองตัว เออนะอ่านั่นแหละสองแล้วก็ศูนย์ยี่สิบสองตัวซึ่งเทียบกับการปล่อยระเบิดปรมาณูในฮิโรชิมา สิบลูกในทุกทุกวินาทีตลอดทั้งปีโอ้โห โอ้คนนี่ทำลายเก่งจริงเนาะ คนนี่ทำลายโอโซนทำลายสิ่งแวดล้อม ทำลายโอโซนจนแสงจากดวงอาทิตย์ทะลุเข้ามาได้มากขนาดนั้นเลย ทะลุเข้ามาจนทำให้น้ำร้อนเกิดความร้อนนี่ มากกว่าระเบิดปรมาณูสิบลูกในทุกวินาทีคือทุกหนึ่งวินาทีโยนไปสิบลูกทุกหนึ่งวินาทีโยนไปสิบลูกแล้วตลอดทั้งปีเลย โอ้โห มันจะ ขนาดไหนล่ะเนี่ย เควินเทนเบิร์ก หนึ่งในผู้ศึกษาจากศูนย์วิจัยบรรยากาศแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาได้กล่าวว่า มหาสมุทรดูดซับพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดอยู่ด้วยก๊าซเรือนกระจก ได้มากกว่าร้อยละเก้าสิบมีพลังงานจำนวนมหาศาลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จริงๆไม่น่าแปลกเลย ที่มันจะมีผลตามมาเขากล่าว นะมันจะมีผลเป็น นั่นแหละนะเป็นพายุตามมานะเพราะฉะนั้นเราอยู่แถวนี้มันดีแล้วล่ะนะ มีอะไรหนึ่งมีภูเขากั้นไว้พายุมาเขาก็พัดคนอื่นนะผ่านผ่านเราไปเขายังชั่วนะ อันที่สองก็มีป่าไม้กั้นไว้สอง สามแสนไร่นะ ป่าไม้สามแสนไว้สามแสนไร่ต้านพายุไว้ มาเสร็จยังมีภูเขาลูกเบิ่มเทิมล้อมไว้อีกนะผ่านไปเลยแล้วก็ดูพายุโอ้นะ นะผ่านไปที่อื่นเราก็รอดไป <laughs> เราอยู่ที่นี่มันดีแล้วปลอดภัยดี ต่อไปพายุมันจะเยอะกว่านี้มากเลย นะทั้งพายุทั้งท่วมทั้งแล้งทั้งอะไรอะไร ภัยพิบัติต่างๆมันจะเยอะมากเลย แต่ใครปฏิบัติศีลได้ดีเขาจะอยู่รอดปลอดภัย นะสานพลังกันปฏิบัติศีลให้ดี ทำกำลังสี่ให้ดีก็จะพ้นภัยห้านะกำลังสี่พ้นภัยห้า นะ ตั้งแต่ประมาณกลาง ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าสิบ เป็นต้นมาอุณหภูมิในมหาสมุทรก็ร้อนขึ้นอย่างต่อเนื่อง และนี่คือตัวบ่งชี้เดียวที่ดีที่สุดว่า โลกกำลังร้อนขึ้น ทั้งนี้นักวิทยาศาสตร์ได้ยืนยันว่าโลกเราในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา มีอุณหภูมิ ที่สูงเท่ากับปี สองพันสิบหก ซึ่งเป็นปีที่ร้อนที่สุดเท่าที่เคยบันทึกมา และออสเตรเลียได้ถูกบันทึกว่าเป็นปีที่ร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์เป็นปีที่สี่ นะเอาเอาละนั่นนี่ก็จะเป็น โอ้เขาบอกมันเป็นอย่างนี้แหละแล้วก็จะเป็น เนี่ยความร้อนจะเป็นตัวการหลักที่นำมาสู่มรสุมฝนและพายุหมุนเขตร้อนได้นะดอกเตอร์สลอย สลอยอันกล่าว นะเขามีความรู้เรื่องนี้ <coughs> นี่แหละมนุษย์ผิดศีลทำลายธรรมชาติมันก็เกิดภัยพิบัติต่างๆขึ้น ธรรมิกสูตรนะ ไม่มีศีลมีธรรม พากันทำลายเบียดเบียนกันเบียดเบียนทำลายธรรมชาติจนย่อยยับก็เกิดปัญหาขึ้น นะฤดูกาลต่างๆก็แปรปรวน มติชนออนไลน์ โอ้เห็นภาพอะไรแล้วเนี่ยโอ้ยนะ ตอนเราเกิดเป็นไก่อย่างนี้มันเป็นไงนะโอ้ยไม่อยากรู้หรอก นะ เนี่ยชีวิตโอ้ย จีนผงะ พบคลัสเตอร์โควิดที่โรงงานแปรรูปเนื้อสัตว์บริษัท ซี พี ในเมือง อาบิน นะในเมืองอาบินเขา นะ เขาแปรรูปไก่ จีนผงะพบคลัสเตอร์โควิดคือกลุ่มเป็นคลัสเตอร์เป็นกลุ่มๆเลยกลุ่มโควิดเลยนะกลุ่มผู้ติดเชื้อโควิดที่โรงงานแปรรูปเนื้อสัตว์บริษัท ซี พี ในเมืองฮาบิน ยี่สิบสอง มกราคม สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าจีนพบกลุ่มผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นกลุ่มก้อนแรกใน ในหมู่คนงาน โรงงานแปรรูปเนื้อสัตว์ซึ่ง ตั้งอยู่ในเมืองฮาบิน มณฑล เฮหลงจีน ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีน โดย โรงงานดังกล่าวเป็นของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์ ซี พี ของไทย หนึ่งในผู้ประกอบอุตสาหกรรมสัตว์ปีกรายใหญ่ของโลกเห็นไหม วิบากเขาเขาทำเรื่องเรื่องสัตว์นี่นะ เนี่ยทำเรื่องสัตว์ปีกนี่มันเป็นมิจฉาวนิชาห้า นะอาชีพที่ชาวพุทธไม่ควรทำมันจะมีวิบากร้าย ตอนนี้วิบากเริ่มเริ่มเข้าแล้วเราจะเห็นว่าวิบาก นะวิบากก็เริ่มเข้าแล้ว ซึ่งการพบกลุ่มผู้ติดเชื้อโควิดในโรงงานแห่งนี้ได้สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้บริโภคในท้องถิ่นมากขึ้น จากที่มีความกังวลเรื่องความปลอดภัยของอาหารที่นำเข้าจากต่างประเทศอยู่แล้วว่างั้นโอ้ นะ เขาก็มีปัญหาอยู่แล้วก็เลยยังมีวิบากนี้แทรกเข้าไปอีก มันเกี่ยวกับเรื่องเนื้อสัตว์เนี่ย นะการฆ่าสัตว์การกินสัตว์มันจะมีวิบากแทรกอย่างนี้แหละ นะแง่ใดเชิงใดก็แล้วแต่แต่สุดท้ายก็จะเดือดร้อนหนัก จากคำแถลงของเจ้าหน้าที่ทางการจีนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ ผ่านมาระบุว่ามีคนงานในโรงงานดังกล่าวได้รับการ ยืนยัน ว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สิบ คน และยังมีคนงานอีก ยี่สิบแปด คน และสมาชิกในครอบครัว สาม คนซึ่งไม่แสดงอาการ นะ รอยเตอร์รายงานว่าขณะที่ทางการจีนระบุว่าเนื้อสัตว์และปลาแช่แข็งที่นำเข้ามาจากต่างประเทศปนเปื้อนเชื้อโควิด สิบเก้า ที่พบในปีที่แล้ว แต่จีนยังไม่เคย รายงานพบผู้ติดเชื้อเป็นกลุ่มใหญ่สำคัญในภาคอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารในประเทศจีนแต่อย่างใดนะแต่ก่อนไม่เจอแต่ตอนนี้เจอแล้วทีนี้นะอย่างไรก็ดีในกรณีตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิดเป็นกลุ่มก้อนในโรงงานแปรรูปเนื้อสัตว์ของ ซี พี เป็นส่วนหนึ่งของการคัดกรอง ปกติในหมู่ประชาชนพื้นที่ดังกล่าว นะอ้าวสรุปแล้วก็นี่แหละนะเป็นเรื่องของ ธุรกิจอะไรก็ตามกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เนี่ย นะมันก็มีการติดเชื้อ โควิดได้ง่าย นะก็เรียกว่ามีวิบากนะแทรก เราก็ลดละเลิกไป ทั้งการทำทั้งการกิน เราก็จะปลอดภัย นะแนวหน้า นะรมวรัฐมนตรีติดโควิดว่างั้นเอา ยาวิเศษไม่ช่วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขศรีลังกา ติดโควิด หลังรับรองการใช้ไสยศาสตร์รักษาว่างั้นโอ้ของเขาเนาะ โอ้ของศรีลังกาเนี่ยเขาก็ยัง เอ่ออินเรื่องนี้เนาะเขาโอ้โห เจโตปึกๆเลยเหมือนกัน <coughs> รัฐมนตรีรายนี้เคยเปิดเผยว่ารับประทานยาวิเศษปรุงโดยหมอผี ตัวยาประกอบด้วยน้ำผึ้งและลูกจันเทศ โดยหมอผีอ้างว่ายาวิเศษนี้จะช่วยป้องกันเชื้อไวรัสได้ตลอดชีวิต นอกจากนี้ เมื่อเดือน พฤศจิกาที่ผ่านมาเธอยังเทน้ำมนต์ ลงในแม่น้ำ ตามคำแนะนำของ นักบวชรายหนึ่งที่บอกว่าจะช่วยยุติการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้นะ แพทย์ในศรีลังกาได้ออกมาเตือนประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อสรรพคุณของ ยาน้ำชนิดนี้เนื่องจากไม่มีผลทดลองทางวิทยาศาสตร์ยืนยันว่ามันสามารถรักษาหรือป้องกันโควิด สิบเก้า ได้จริง นะ อย่างไรก็ตามชาวบ้านหลายพันคนยังคงแห่กันไปที่หมู่บ้านทางตอนกลางของศรีลังกาเมื่อ เมื่อเดือนที่แล้วเพื่อขอซื้อยาจาก ธรรมิกา บันดารา ช่างไม้ผู้อ้างว่ามีเทพเจ้ามาบอกสูตรยาวิเศษให้นะ ครอบครัวนักการเมืองอีกคนหนึ่งซึ่งมาจากหมู่บ้านเดียว กับบันดาราก็ติดโควิด สิบเก้า กันทั่วหน้า หลังจากที่ดื่มยาดังกล่าวเข้าไปนะ อันนี้ก็ นะก็มีคนที่ยังงมงายอยู่นะก็ภูมิของเขาอยู่ตรงนั้น นะภูมิของเขาอยู่ตรงนั้นความหลง ของเขาอยู่ตรงนั้น มันก็มีจริงในโลกนะอ้าวเรียนรู้กันไปฐานจิตแต่ละฐานจิตก็ พัฒนากันไปเป็นลำดับนะ ยังหลงยังอะไรอะไรอยู่มันก็จะต้องทุกข์ไปอย่างนั้นแหละพอทุกข์เกินทนมีคนดีทำดีให้ดูก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเป็นลำดับลำดับขึ้นไป นะอันนี้ก็ สภาพความหลงของเขาก็อยู่ในระดับนี้เรียนรู้กันไป ในโลกมีจริง โพสต์ทูเดย์ ในหลวงพระราชทาน รถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษต้นแบบการตรวจหาเชื้อโควิด อ่านี่ก็เป็น รถพระราชทาน นะวิเคราะห์ผล ด่วนพิเศษนะ นั่นก็เป็น นะเป็น พระมหากรุณาธิคุณนะพระกรุณาธิคุณของ นะในหลวงรัชกาลที่เก้านะสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยที่ท่าน นะดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนไทย นี่แหละก็เป็นเกิดการเสริมหนุนกันทุกด้านทุกมิตินะ ในประเทศไทยนี่จะดี นะเกิดผลที่ดีต่อส่วนรวม โพสต์ทูเดย์ นายกขอบคุณทุกภาคส่วนร่วมทำงานหนักยับยั้งโควิด เผยควบคุมได้แล้วหลายจังหวัดนะ นายกลุงตู่ก็ นะขอบคุณประชาชนนะ ที่ร่วมไม้ร่วมมือกัน นะขอบคุณและเป็นกำลังใจให้คณะแพทย์เจ้าหน้าที่ นะบุคลากรสาธารณสุขฝ่ายปกครองทหารตำรวจตลอดจน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะในการทำงานอย่างหนักเพื่อป้องกันยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมา เนื่องจากเกิดกรณีผู้ติดเชื้อ โควิด สิบเก้า จำนวนมากที่ตลาดกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกสาม นะครับ แต่ละฝ่ายก็โอ้โหนะร่วมด้วยช่วยกันรวมทั้งประชาชนด้วยนะที่เกี่ยวข้อง นะซึ่งหลายภาคส่วนได้เสียสละทำงานอย่างไม่มีวันหยุดเพื่อควบคุมสถานการณ์ให้ได้โดยเร็วนะนายกก็ขอบคุณทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง นะ เพราะจริงๆมันหนักจริงๆนะก็ช่วยกัน นะร่วมไม้ร่วมมือกัน Post Today กรุงเทพรถติดที่สุดอันดับสิบของโลกนะ ก็อันนี้ก็ เมืองรถติดเนาะกรุงเทพก็รู้กัน สรุปแล้วเขาสำรวจนะ ดัชนีจราจร นะ TomTom Traffic Index นะเขาจัด ขึ้นประจำปีว่าการจราจรติดขัดของโลก ลดลง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับการล็อกดาวน์ในช่วงโควิด สิบเก้า และพบด้วยว่ากรุงเทพมีการจราจรติดขัดน้อยลงแต่ยังติดระดับท็อป สิบของโลกอ่าอ่า ก็เขาก็สำรวจมานะ มอสโกรัสเซียเนี่ยสูงสุดนะ ลองลงมาอะไร มุมไบอินเดีย นะแล้วก็ กรุงโบโกตานะประเทศ โคลอมเบีย นะ ประเทศไทยเราอยู่อันดับสิบนะอ้าวเรียนรู้กันไปแก้ไขกันไป ถ้าคนเดินทาง นะจากกรุงเทพกลับบ้านช่องเลื่อนชานเยอะหน่อยก็ นะก็จะเบา นะมาทำเศรษฐกิจพอเพียงทำกสิกรรมไร้สารพิษนะการมันก็จะนะการจราจรก็จะลดการติดขัดลงไป Post Today ในความทุกข์ก็มีความสุข โพเผยสิบความสุขคนไทยยุคโควิดนะโอ้ นะทำไมคนไทยใช้ คำสอนพระพุทธเจ้าได้ดีจังนะ นะคนมีปัญญาแม้ตกทุกข์ก็จะหาก็ยังหาสุขพบนะ สวนดุสิตโพล เผยผลสำรวจชี้สิบความสุขคนไทยในยุคโควิด พบส่วนใหญ่ สุขจากการที่มี เวลาให้ตัวเองมากขึ้นเออเอาประโยชน์ได้ได้อยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาไม่ต้องเร่งรีบได้หันมาดูแลสุขภาพมากขึ้นว่างั้น <laughs> ดีเหมือนกันนะเออโควิดมาเลย ได้อันนี้นะของสวนดุสิตโพลนะ อ่า อ้าวฐานเศรษฐกิจ ฐานเศรษฐกิจบอกว่าไง นะซองอาหารไทย โลกอาหารไทยโลกห้ากลุ่ม สินค้ามาแรงนะสู้โควิดนะดูสิมีอะไร นะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเป็นปีที่มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย นะ ส่งผลกระทบไปทั่วแต่อีกด้านหนึ่งทำให้เห็นเทรนด์พฤติกรรมผู้บริโภคในยุค New Normal ที่ชัดเจนมากขึ้นว่า มุ่งเน้นทางด้านการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายการดูแลสุขภาพนะการเลือกรับประทานอาหารนะที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายและบางคนยังเลือกรับประทานอาหาร นะ รับรับ รับอาหารเสริมเพื่อตอบโจทย์ดังกล่าวอีกด้วยทำให้อุตสาหกรรมอาหารต้องปรับตัวรองรับเทรนด์ดังกล่าว นะ เนี่ยเอามาลองมาดูนะว่าเทรนด์อะไรมาแรงบ้างนะ นาย วิสิตลิ้มลือชานายกสมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูปเผยว่า ทางสมาคมได้วิเคราะห์ Food Trend Food Trend นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้ดังนี้ นะหนึ่ง Plant Based Food นะ Plant Based Food หรืออาหารที่ใช้วัตถุดิบจากพืชให้คุณค่าโปรตีนสูงประกอบด้วยสามกลุ่มคือ Plant Based Milk เช่นนมทำจากถั่วประเภทต่างๆโอ้นะเรานี่ทันสมัยจัง นะเช่นนมอัลมอนด์นะนมถั่ว พิพิชาชิโออ๋อนะ พิชาชิโอน้ำนมข้าวโพดหรือนมถั่วเหลืองนะ plant based meat หรือเนื้อสัตว์จากพืชอ๋อนะอันนี้ไปละ นะ เนื้อสัตว์จากพืชนะไปถึงไหนละเมื่อกี้มัน ไปโดนเข้านะ เนื้อสัตว์จากพืชหมายความว่าเนื้อเทียมมาแหละนะเขาใช้ใช้พืชมาทำเหมือนรูปเนื้อสัตว์นำวัตถุดิบจากพืชที่ให้โปรตีนสูงและใช้เทคโนโลยีด้านอาหารมาพัฒนารสชาติกลิ่นสีให้เหมือนเนื้อสัตว์จริง นะ plant-based meal คือผลิตภัณฑ์อาหารที่ผลิต นะจากวัตถุดิบนะ plant-based คาดการณ์ว่า ต่อไปกลุ่มนี้จะเป็นตลาดใหญ่และมีโอกาสเติบโตสูงนะ เอาละเขาก็เนี่ยเอาเอา ตกลงเนี่ยเขาเริ่มที่ใช้พืชมากขึ้น ต่อไปเอาสอง นะ functional food หรืออาหารและเครื่องดื่มที่สามารถเสริมภูมิคุ้มกัน จาก ความกังวลของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ยิ่งทำให้ผู้บริโภค ใส่ใจในระบบภูมิคุ้มกันมากขึ้น โดย เอา นะมือก็ไปโดนเรื่อยเลยใครนะไปโดนนะ นะถ้าไม่ใช่เรา <laughs> ใช่อยู่คนเดียวนะโดนอยู่คนเดียวนี่แหละนะ <laughs> นะมืออาจารย์นี่แหละไปโดนเอง <laughs> โปรแกรม นะ เขาก็นะเขาสนใจ นะสิ่งที่เพิ่มภูมิต้านทานนะเขาบอกผลผลิตเหล่านี้ได้แก่เขาว่างั้นนะอะไรบ้าง นะ เอานะ อ่ะพวกพวกวิตามินพวกอะไรต่างๆสรุปแล้วอ่ะเขากลับมาหาเทรนในโลกนี่กลับมาหา นะกลับมาหาพืช ว่าจะเป็นทางรอดที่เพิ่มภูมิคุ้มกันได้ดีนะก็ถูกทางแล้ว ดี นะเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วนะ เป็นความรู้ที่เข้าใจที่ถูกต้องนะต้องกลับมาหาการไม่เบียดเบียนจึงจะดี นะอ้าวดี บ้านเมืองนะหนังสือพิมพ์บ้านเมือง <coughs> ข่าวจากบ้านเมือง ผู้ว่าศรีสะเกษชูโคกหนองนาโมเดลทางรอด นะสู้วิกฤตโควิดนะอ้าวดีเทรนนี้ก็มาแรงเลยนะโคกหนองนาโมเดลนี่มาแรงเลยนะเอาเลยเรียนรู้แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้นะแต่ละที่แต่ละแห่งก็ประยุกต์ใช้เอานะมันก็จะไม่เหมือนกัน นะแต่ละที่แต่ละแห่ง ก็ได้ความรู้ไปก็เอาไปประยุกต์ใช้ของเราก็ประยุกต์ใช้นะโคกหนองนาโมเดล ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านตรัสไว้เราก็มาประยุกต์ใช้ นะก็อยู่เย็นเป็นสุขกันดีนะสนุกสนานกันทุกวัน นะสร้างสรรค์กันทุกวัน ดีนะเทรนนี้กำลังมาแรงกัน นะเป็นเทรนที่ถูกต้องแล้วนะเป็นความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง นะ จากบ้านเมืองกาฬสินธุ์เร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชน ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงสู้ภัยโควิดนะอันนี้ก็จากกาฬสินธุ์ นะ นะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการติดตามความเป็นอยู่และการประกอบอาชีพของ ประชาชนชาวกาฬสินธุ์ในช่วงฤดูหนาวคาบเกี่ยวฤดูแล้งซึ่งในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า รอบใหม่พบว่าต่างปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันการได้รับ เชื้ออย่างเคร่งครัดขณะเดียวกันในส่วนของการประกอบอาชีพยังคงดำเนินไปต่อเนื่องตามความพร้อมและบริบทของพื้นที่นะอ้าวก็ดีนะนี่ทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ส่งเสริม นะในสิ่งเหล่านี้รวมทั้งหน่วยราชการต่างๆนะก็ดีนะทางกาฬสินธุ์ก็เอาจริงเอาจังกันนะก็อ้าวอนุโมทนาด้วย นะดี <coughs> อ้าวคราวนี้ก็มาเรียนรู้เรื่อง นะวันนี้ตั้งใจจะพูดสองเรื่องนี้มัน